สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ไปฟุตบอลโลกเรื่องง่ายๆ ปาร์คฮังซอตั้งเป้าพาเวียดนามไปลุยฟุตบอลโลกในอีก สี่ ปีข้างหน้าหลังเสมอกับญี่ปุ่นได้ ปาร์คฮังซอนะครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนามแถลงข่าวหลังจบเกมที่พวกเขาบุกไปยันเสมอทีมชาติญี่ปุ่นได้ถึงถิ่น หนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบที่สามทำให้พวกเขาเก็บได้หกคะแนนจากการลงสนามทั้งหมดสิบนัด โดยกุนซือชาวเกาหลีใต้กล่าวว่าก่อนอื่นเราจบรอบคัดเลือกรอบสามด้วยชัยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้แปดนี่ไม่ใช่ผลงานที่ดี เราต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้แต่ในเกมนี้เราได้คะแนนนอกบ้านมันดีมากจริงๆส่วนแฟนบอลเวียดนามหลายคนมาให้กำลังใจถึงขอบสนามเพื่อเชียร์เราในวันนี้ผู้เล่นทำงานหนักและพยายามอย่างเต็มที่ด้วยความภาคภูมิใจของชนชาติเวียดนามเพื่อให้บรรลุผลของการแข่งขันนี้ ผมอยู่กับทีมฟุตบอลทีมทีมนี้ทีมชาติเวียดนามมาครบห้าปีแล้วฟุตบอลเวียดนามยังขาดอะไรหลายๆอย่างแม้ว่าเราจะเสมอกับญี่ปุ่นในวันนี้แต่เรายังขาดอะไรหลายๆอย่างสิ่งที่ต้องพัฒนาฟุตบอลในอนาคตเมื่อเศรษฐกิจสูงขึ้นศักยภาพของฟุตบอลเวียดนามจะพัฒนาขึ้นมากอย่างแน่นอน วันนี้ญี่ปุ่นเสมอเรา หนึ่งหนึ่ง แต่ญี่ปุ่นก็ยังเป็นทีมอันดับต้นๆในเอเชียผลลัพธ์นี้ไม่สามารถทำให้เราประมาททีมชาติญี่ปุ่นและฟุตบอลลีกของญี่ปุ่นได้พวกเขามีระบบในการไล่ตามตีเสมอฟุตบอลนั้นสมบูรณ์แบบมากและยังคงเป็นทีมที่อันดับต้นๆของทวีปในการเข้าร่วมในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกเราต้องรออีกสี่ปีตอนนี้เราคำนวณอย่างไร ครั้งต่อไปทีมชาติเวียดนามต้องมีผลลัพธ์ที่ดีกว่านี้แน่นอนแต่เราไม่สามารถปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้ความหมายเราต้องมองย้อนกลับไปถึงวิธีการสร้างระบบสี่ปีต่อจากนี้ผมเชื่อว่าผมทำได้เวียดนามจะไปฟุตบอลโลกผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ในเวียดนามหรือไม่ผมคิดว่าฟุตบอลเวียดนามจำเป็นต้องสร้างด้านการบริหารโครงสร้างและสนับสนุนสำหรับผู้เล่นเพื่อให้ผู้เล่นได้สัมผัสประสบการณ์แบบนี้เพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป ทีมลีกอินโดเซนโรนัลดินโญ่ลงเล่นสองเกมลันซิลิคอน เอฟ ซี สโมสรฟุตบอลในศึกลีกาหนึ่งของอินโดนีเซียเตรียมเดินหน้าทีมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลใหม่ด้วยการคว้าตัวโรนัลดินโญ่อดีตดาวเตะตัวเก่งทีมชาติบราซิลและบาร์เซโลนาซึ่งเป็นอดีตแข้งดังและเป็นระดับตำนาน มาร่วมประชาสัมพันธ์ทีมพร้อมลงเล่นเกมอุ่นเครื่อง โดยทางด้านของราฟีฮามัดตัวแทนของสโมสรรันซิลิคอน เอฟ ซี เปิดเผยว่าโรนัลดินโญ่จะเดินทางมาถึงอินโดนีเซียในเดือนมิถุนายนและใช้ชีวิตในอินโดนีเซียหนึ่งสัปดาห์เพื่อลงเล่นเกมอุ่นเครื่องสองเกมให้กับสโมสรจาการ์ตาและบาหลี ตรงนี้จะเป็นการสร้างความรู้จักให้กับแข้งต่างชาติรู้จักลีกอินโดนีเซียมากขึ้น รวมไปถึงแรงบันดาลใจที่มีต่อเด็กๆภายในประเทศ โรนัลดิโญ่แข้งในวัย สี่สิบสอง ปีจะเดินทางมาแถลงข่าวลงนามอย่างเป็นทางการกับสโมสรรันซีดกอน เอฟ ซี เพื่อลุยแคมเปญยกระดับฟุตบอลลีกอินโดนีเซียในช่วงปลายเดือนมิถุนายน แซวยับแข้งฟิลิปปินส์คลึงบอลผิดลูก การแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องรายการไทยไลนอน สองพันยี่สิบสอง ระหว่างทีมชาติสิงคโปร์พบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยการแข่งขันเป็นทีมชาติสิงคโปร์เอาชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ไปได้ สองศูนย์ จากซาฟูวานบารุฮาดินในนาทีที่ สิบ และซาวาสอานัวในนาทีที่ เก้าสิบ อย่างไรก็ตามนะครับก็มีภาพของนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์ที่ตามประกบอิซานฟานดี้ศูนย์หน้าทีมชาติสิงคโปร์นักเตะต้นสังกัด บี จี ปทุมยูไนเต็ดเปิดเผยแพร่ออกมา นอกจากจะประกบตัวแล้วก็ยังมีการจับไปที่แท่งทองหรือหำของนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ผู้เป็นลูกชายของฟันดี้ฮามัดตำนานนักเตะสิงคโปร์ด้วยโดยมีการแชร์ภาพดังกล่าวในโลกออนไลน์ก็มีเสียงแซวถึงการกระทำของนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์รายนี้จากแฟนบอลมากมาย อาทิเช่นทีมชาติสิงคโปร์ยังต้องการหลานชายของฟันดี้ฮามัดอยู่นะอย่าทำลายสิ่งนี้ อีสานควรบอกเข้าไปว่านายอย่าเล่นบอลผิดลูกนะนั่นมันหำของฉัน ฟิลิปปินส์ pressing บอลน่าดูเลย อันนี้แฮนด์บอลใช่ไหม นี่ก็เป็นคอมเมนต์จากแฟนบอลนะครับที่เข้ามาแซวนะฮะโอ้โหดูจากภาพนะครับจับเต็มเต็มลำเลยฮะตั้งใจด้วยนะครับโดนใบแดงหรือเปล่าครับอย่างเงี้ย แซด เอ็น ตีข่าวใหญ่เวียดนามจารึกประวัติศาสตร์ใหม่เท่ากับทีมชาติไทย สื่อใหญ่ของเวียดนามนะครับอย่างไซนิวรายงานมาว่าทีมชาติเวียดนามจารึกประวัติศาสตร์ใหม่เสมอไทยแลนด์ หลังจากทีมชาติเวียดนามนะครับภายใต้การนำทัพโค้ชปาร์คฮังซอสร้างปรากฏการณ์สั่นสะเทือนเอเชียซึ่งพาทีมบุกไปแบ่งแต้มถึงถิ่นไซตามะสเตเดียมเสมอกับทีมชาติญี่ปุ่น ทำให้ลูกทีมของโค้ชปาร์คจารึกประวัติศาสตร์ใหม่ คือจบรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกด้วยคะแนนสี่แต้มเท่ากับไทยที่ทำเอาไว้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีที่แล้ว หลังจากที่ สิบ แมตช์ในรอบคัดเลือกรอบสามของฟุตบอลโลก สองพันสิบสอง โค้ชปาร์คพาทีมชาติเวียดนามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ไปแปด สี่แต้มคือตัวเลขที่ช่วยทีมชาติเวียดนามทำผลงานได้ดีที่สุดเท่ากับทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในรอบคัดเลือกรอบสองของฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ประเทศไทยยังได้รับสี่แต้มจากแปดนัดโดยเสมอสี่แพ้สี่พวกเขาอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบีย อิหร่าน บาห์เรน และอิรัก ในขณะที่เอเชียเวิลด์คัพรอบคัดเลือกมีสองรอบ ไทยยังผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด อีกครั้ง ตอนนั้นโค้ชเกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำได้เพียงแค่สองแต้มจากทั้งหมด สิบ นัดเท่านั้นนะครับ ในรอบคัดเลือกรอบที่สาม พวกเขาต้องพบกับทีมจากญี่ปุ่น ซาอุดิอาระเบีย ออสเตรเลีย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และอิรัก นอกจากนี้ทีมชาติเวียดนามยังเป็นทีมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทีมแรกที่เอาชนะในรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกได้ เรียกได้ว่าได้ทีนะฮะ คุยซะหน่อย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์ฟุตบอลไทย และรับข่าวสารฟุตบอลไทยนะฮะ ก็ติดเลยนะฮะ มีทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ จากสองแอดมินนะครับ ให้เลือกชมกันนะฮะ ชอบเสียงใครก็รับชมกันนะครับ แล้วก็ติชมกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
One, two, three, four.